เสาตันแล้วขึ้นมาเลยครับไคโบเกอร์ปีเตอร์โอ้โหควบมาจังหวะนี้ด้านซ้ายมีด้วยครับ
Тогава цялата атака на Саутхемптън върви.
มาที่ไรแมนนิ่งเปิดมาจังหวะนี้ฉลับแล้วยิงจ่อๆเรียบร้อย เลยครับ
три на нула за светците.
โอ้โหครับโดนครับคาเมรอนอาร์เชอร์
Отново. Това момче
ยิงให้เลสเตอร์เออยิงให้เสาตันนำครับ
изключителните си качества.
เกมตั้งไม่ได้เลยครับ
Гол във висшата
แล้วโดนเร็วด้วยครับ
Арчер. Само че цялата атака бях започнал да ви разказвам, че ако се получи
ประตูแรกมาเร็วเหลือเกินครับ ตั้งแต่นาทีที่เจ็ดครับโอ้โห
Аран Рамсдейл, цялото нападение на Саутхемптън.
นี่นะครับ ดาวเน็ต ไปที่เฟรนันเดสออกมาด้านซ้ายครับ
En la cabaña que defiende Hermansen.
โอ้โหสับหลอกสวยเลยครับ
El balón
เสาหลุดเข้าไปในกรอบโทษจังหวะนี้ cut back มาแล้วยิงจ่อๆเรียบร้อยครับโอ้โห ง่ายเกิน โอ้ อาริโบยิงไป สองศูนย์ ครับ
¡De Southampton!
โอ้บอลไม่มีทรงครับ
Con una actitud distinta cuando cruzan el medio campo. Sí, la actitud es una pequeña cosa que hace gran diferencia. ¡Ánimo! Marca el segundo para los Saints.
Primero ya le dices.
แฮร์รี่วิง
Para Harry Winks.
ออกมาขวาสุดครับอับดุลฟาตาบูอีกแล้วครับเดี๋ยวคานุสไม่
Cafetao.
เอาเอาแล้วครับฟาตาบูไปถึงริมเส้นเปิดมาจังหวะนี้เรียบร้อยมากเลยครับนี่มึงเปลี่ยนตัวคนนี้มันก็ยิงเข้าแล้วนะบัวนาเต้ครับยิงได้ครับเบอร์สี่สิบมาหน่อยครับเนี่ย สองหนึ่งครับโอ้โหมาแล้วครับเลสเตอร์ครับหัวใจหนึ่งดวงกับหมายเลขสี่สิบมาหน่อยมึงเปลี่ยนฟาตาบูลงมันก็จบแล้ว บัวนาชาร์จเข้าไปครับจากจังหวะเปิดของฟาตาบูครับ
Especiales.
เนี่ย
De Fatau, que lleva el balón a línea de fondo, filtra
เล่นปีกสองข้างมันก็จบอะสตีฟคูเปอร์เออ
Descuenta Leicester City.
Demasiado hundido el, el, el Southampton, con mucha gente
อืม มันเขี้ยวโค้ดอะทุกคนเนี่ยฟาตาบูกระชากหายครับ
Carla.
เปิดผ่านหน้าประตูเข้ามาแล้วบัวนาชาร์จจ่อๆครับ
Fraser,
แค่เนี้ย
el recién ingresado, le muestra la pelota, le gana
เออ
individual muy, muy bueno, correcto, lo deja pagando.
จะไปเล่นปีกข้างเดียวเพื่ออะไรครับมาสองหนึ่งแล้วทุกคนยังอยู่ในเกมครับ
Como lo hizo en el primer tiempo Aribo, es
ด้วยครับเออพอดีอยู่ในไลน์ครับ
habilitándolo.
Fraser.
จังหวะวาดี้ก็ไม่ล้ำนะเพราะว่าฟาตาวูอยู่ด้านหน้าครับ
Participa en la
เนี่ยเราโดนดึงจริงด้วยครับ
Pongamos mucha atención.
เหลือแค่ยิงให้เข้าครับ
Jamie Vardy
วาดี้ยิงเองครับอ่ะ
marcar su gol
เนี่ยวาดี้อยู่ที่คุณแล้วนะ
número nueve.
วาดี้ยิงครับ วาดี้ยิงฮะ
Directamente a Southampton.
ขอประตูตีเสมอก่อนครับวาดี้ซอยเข้าไปแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อย หมายเลขเก้ามาหัวใจหนึ่งดวงครับมาครับเลสเตอร์ครับ ได้ประตูตีเสมอจากเจมี่วาดี้ครับโอ้โหแล้วใบแดงด้วยครับของเซาท์แฮมป์ตันครับ หมายเลขเก้าหนึ่งดวงสวยๆมาเลยครับ มันครับอ่ะ ใครปิดทีวีก่อนกลับมาใหม่ครับ สองเท่าครับแล้วเราได้เปรียบตัวผู้เล่นครับ
Jamie Vardy, dos por dos.
Para mí no hay penales bien cobrados y mal cobrados ahí.
ถ้าไม่เอาวันนี้นะถ้าไอ้สตีฟคูเปอร์ไปเล่นเกมรับนะ
No. Y lo mete Vardy,
ปิดไลท์
que además provoca
สิบเอ็ดต่อสิบนะ
aquí la repetición.
มันสิบเอ็ดต่อสิบนะครับคุณสตีฟ
Tuvo que ser el V A R quien le compusiera la plana a Taylor.
คือถ้าไม่เชียร์เอาฟาตา วูลงตัวเปลี่ยนเกมโดยตรงเลยครับฟาตาวูอะ
Ahí está, oye. Para que no.
วู
Área.
ฟาตาวู เข้า
Tiene que meter un servicio
ขวา ขวา
de Fatal.
โดนเตะออกหลังได้เตะมุมครับเอาละครับโอกาสสุดท้ายครับมาแล้ว
Una barrida muy puntual.
โอกาสสุดท้ายครับ โอ้โห
¿Cuántos duelos tuvo Charlie Taylor con Fatao, no?
สามแต้มไม่มาครับ
Creo que ganó dos o tres y perdió otros dos.
เตะมุมครั้งสุดท้ายของเลส เตอร์ครับ
Cuántos tres perdió los tres.
Una mala elección por
เตะมุมจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะสุดท้าย
el
แล้วครับ
Le salió mal, le salió mal, pero...
técnico
ต้องเน้นๆหน่อยครับ
en la elección de mover las piezas en el ajedrez.
แฮร์รี่วิง
Cargan el área chica para Aaron Ramsey.
ขอให้ได้ขอให้โดนนะวิงเปิดย้อนมาจังหวะนี้แต่ยิงเรียบร้อย จะได้ยิงโอ้โห สามสองครับเลสเตอร์นำครับจากโจเดนอายิวหมายเลขสิบแปดมาหน่อยครับโอ้เหลือจะเชื่อครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับโอ้โห อายิวมาหน่อยครับหมายเลขสิบแปดครับยิงเข้าไปครับโอ้โห เหลือจะเชื่อครับทุกคนหมายเลขสิบแปดมาหน่อยครับ โอ้โหจะบ้าตายครับเกมนี้ครับสุดๆครับจอแดนอายิวครับหมายเลขสิบแปดหัวใจหนึ่งดวงมาหน่อยครับสุดจัดครับโอ้โห จังหวะนี้ครับสุดๆครับนาทีบาปครับมาบ้างครับนาทีบาปครับเลสเตอร์ได้ครับ
Partido, sí.
โอ้นักเตะเซา
Esta es la...
ไม่เชื่อครับลูกสูตรนะจังหวะนี้ครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ
Que lo ganaba dos a cero.
โอ้โหมาได้ครับเกือบรับแต่กลับมาได้ครับหัวใจรวยหน่อยครับ
Encima.
เนี่ยแฮร์รี่ลูกสูตรครับ อายิวยิงแล้ว
Demonios va nadie.
เนี่ยเสาเข้าไปเลยครับแรมเดียวปัดไม่ได้ครับ
En una jugada preparada,
โอ้โหจังหวะนี้ ครับ
bien el primer tiempo, trabaja bien la pelota.
ไม่โดนใครครับโอ้อายิวครับยิงเข้าไปได้ครับ
Había intentado
จิ้มสองตัวถูกสองตัว ครับ
la zona.
สตีฟคูเปอร์ครับวันนี้ให้เครดิตการเปลี่ยนตัวครับ
A Coley. Bueno,
โอ้
nadie
ขอบคุณขอบใจขอบพระทัยเธอมาก
saca buen remate. Pasa en medio de todos y Leicester
เหลือจะเชื่อครับ
al Southampton.
แล้วทดเกินมาแล้วสองนาทีครับ
¡Qué retorno el Leicester!